ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาเจอกันในรอบทบทวนนะคะ หลังจากที่เราเรียนในห้องเรียนกันไปแล้ว หลายคนอาจจะตามไม่ทันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ช่วยสรุปนะคะ แล้วก็ทบทวนนะคะ ความจำความเข้าใจในห้องเรียนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งใจฟังก็ทวนหลาย ๆ รอบแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยเราในการทำข้อสอบบ้างนะคะสำหรับ part นี้จะเป็นไขมัน part แรกนะคะ เราก็จะไปพูดถึงตัวที่นะไขมันคืออะไรนะคะ จริงๆ แล้วไขมันเนี่ยครูค้างจะพูดในห้องเรียนเสมอว่าไขมันเป็นสารประกอบอินทรีย์ ดังนั้นจะถามตลอดว่าสารประกอบอินทรีย์นั้นคือสารที่ประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้างนะคะ หลายคนก็จะตอบได้ในห้องเรียนก็คือว่า CHO โชจำได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะคล้ายกับอะไร จะคล้ายกับคาร์โบไฮเดรต ซึ่งคาร์โบไฮเดรตนั้นจะมี CHO เหมือนกัน แต่อัตราส่วนไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็น 1 ต่อ 2 ต่อ 1 แต่ถ้าเป็นไขมันจะไม่มีอัตราส่วนที่คงที่ มันอาจจะมากนะคะ และไม่ได้เป็นอัตราส่วนแบบนี้ตลอดนะคะ แต่แล้วมันก็มีเฉพาะ CHO ที่คล้ายกัน ทีนี้ไขมันเป็นสารที่ไม่มีขั้วเนาะคำว่าไม่มีขั้วเนี่ยเราจะไปอธิบายให้ชัดเจนได้ก็คือในรายวิชาที่เป็นวิทย์กายภาพ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าถ้าไม่มีขั้วมันจะละลายน้ำได้ไหมน้ำเป็นสารมีขั้วเนาะดังนั้นไขมันจะไม่ละลายน้ำแต่สามารถละลายได้ในเบนซีนคลอโรฟอร์มหรือว่าอีเทอร์นะคะ อันนี้ให้เป็นความรู้เบื้องต้น ทีนี้ไขมันที่เรารับประทานเข้าไปถ้าเป็นไขมันดี ก็จะถูกไปเป็นโครงสร้างที่สำคัญของร่างกายและโครงสร้างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเนี่ยแหละค่ะนะคะ ในชาร์ตหรือในภาพที่ครูค้างโชว์ก็คือตัวที่เป็น lipid bilayer ตรงนี้เป็นส่วนประกอบของอะไรในร่างกาย จะถามในห้องเรียนเสมอเลย ดังนั้นตรงนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์หรือว่าตัวที่เป็น cell membrane หรือ semi permeable membrane ก็คือเป็นเยื่อเลือกผ่าน ดังนั้นตัวเลือกผ่านอะไรที่ละลายไขมันได้มันก็จะผ่านพวกชั้นไขมัน อะไรที่ละลายน้ำได้มันก็จะไปผ่านช่องโปรตีนนะคะ ดังนั้นหน้าที่ของมันก็คือเป็นเยื่อเลือกผ่าน ซึ่งจะอยู่ในลักษณะที่เป็น bilayer ก็คือ 2 ชั้นนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูส่วนที่ย่อยที่สุดของไขมัน ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตก็จะมีโมโนแซคคาไรด์มีอะไรบ้างคะกลูโคสฟรักโตสกาแลคโตสใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นโปรตีนมีแค่ตัวเดียวก็คือกรดอะมิโนหรือว่า amino acid นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นไขมันจะมีอยู่ 2 ตัวที่เป็นส่วนที่เล็กที่สุดก็คือ ตัวที่เป็น fatty acid ก็คือกรดไขมัน แล้วก็กลีเซอรอลหรือว่ากลีเซอไรด์คำว่าเล็กที่สุดอย่างที่เคยบอกไปว่าเล็กที่สุดก็คือเมื่อย่อยแล้วมันจะสามารถผ่านผนังลำไส้เล็กเข้าสู่เซลล์และสามารถเปลี่ยนสภาพจากสารอาหารกลายไปเป็นพลังงานได้ด้วยกระบวนการที่เราเรียกว่าการหายใจในระดับเซลล์ที่เกิดขึ้นทั้งในไซโตพลาซึมแล้วก็ในอะไรคะไมโทคอนเดรียนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ลักษณะที่มันเผาผลาญแล้วให้พลังงานที่เราเรียกว่า ATP หรือสารให้พลังงานสูงนะคะ อ่ะ ตัวที่เป็นลักษณะหรือตัวที่เป็นไขมันตามธรรมชาตินั้นเราเรียกว่าอยู่ในรูปของไตรกลีเซอไรด์ถ้าสมมุติว่าเรามีการ เจาะเลือดเพื่อที่จะดูไขมันในเลือดเนี่ยมันจะเป็นค่าของไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะคะดังนั้นไตรกลีเซอไรด์เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะคะหนูจำไว้เลยค่ะ1กลีก็คือกลีเซอรอล3กรดก็คือกรดไขมันหรือว่า fatty acid ดังนั้นไตรกลีเซอไรด์ไตรแปลว่า3 3อะไร3ไขมันนะคะ3กรดไขมันดังนั้นไตรกลีเซอไรด์ประกอบไปด้วยนะคะ1กลีก็คือ1กลีเซอรอลนะคะหรือกลีเซอรอล1โมเลกุลนะคะบวกกับตัวที่เป็นกรดไขมันทั้งหมด3โมเลกุลเนาะพอรวมกันแล้วเป็นไตรกลีเซอไรด์ระหว่างที่มันรวมกันนั้นหนูจะสังเกตได้ว่าไฮโดรเจนตัวข้างหน้านะคะกับตัวที่เป็น OH ตัวข้างหลังมันจะรวมตัวกันเป็น H2O ก็คือเป็นน้ำรวมกัน3ครั้งเราก็ได้น้ำ3โมเลกุลนะคะโดยการรวมตัวกันหรือการที่จะมาทำให้เป็นไตรกลีเซอไรด์นั้นเราอาศัยการเชื่อมต่อกันด้วยพันธะเอสเทอร์ไฮไลท์ดอกจันใดๆก็ได้นะคะอันนี้ก็คือพันธะเอสเทอร์ที่ทำให้กลีเซอรอลกรดไขมันนั้นมารวมตัวกันเป็นไตรกลีเซอไรด์นั่นเองอ่ะทวนสิ ไตรกลีเซอไรด์ประกอบด้วยอะไรคะ1กลี3กรดก็คือกลีเซอรอล1โมเลกุลบวกกับกรดไขมัน3โมเลกุลนั่นเองแล้วได้เป็น1ไตรกลีเซอไรด์กับน้ำอีก3โมเลกุลนะคะจบขีดเส้นใต้ปิดจบในสมการนี้นะคะอันนี้เป็นโครงสร้างของตัวที่เราเรียกว่ากลีเซอรอลซึ่งมันอาจจะบังเอิญก็ได้ที่มันได้ตัวที่เป็นอัตราส่วน1ต่อ2ต่อ1นะคะโดยประมาณแต่ว่าในไขมันชนิดอื่นๆไม่ได้อยู่ในอัตราส่วนนี้นะคะนะสีดำๆคืออะไรมี3ตัวก็คือตัว C คาร์บอนนะคะ สีแดงจะเป็นออกซิเจนและที่นะคะรอบๆออกซิเจนนั้นก็จะเป็นไฮโดรเจนที่มี8ตัวนะคะอันนี้ก็คือลักษณะการสูตรโครงสร้างนะคะของกลีเซอรอลนั่นเองนะคะถามว่าต้องเน้นต้องย้ำไหมอันนี้ดูผ่านๆนะอ่ะต่อไปค่ะ ตัวที่เป็นกรดไขมันนะคะ กรดไขมันก็คือเป็นกรดชนิดหนึ่ง หรือเราเรียกว่ากรดอินทรีย์นะคะ ดังนั้นการเชื่อมต่อของกรดไขมันนั้น 1 โมเลกุลจะประกอบไปด้วยคาร์บอนนะคะ หลายโมเลกุล หรือเราเรียกว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ หรือว่า hydrocarbon chain หนูจะเห็นได้ว่ามันมีเฉพาะธาตุ2ชนิดเท่านั้นก็คือ C และก็ H เป็นสายยาว ส่วนกลุ่มนี้ที่เป็นสีแดงนะคะ ถ้าเราเอามานะคะ ดูในวงกลมตรงนี้นะคะ ที่ครูค้างวงไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า carboxyl group ซึ่ง carboxyl group นั้นมันคือสัญลักษณ์ของความเป็นกรดหรือ signature ของความเป็น acid นั่นเองนะคะ ถ้าเราเขียนออกมามันจะได้เป็น COOH โอ้โทษที COOH นะคะ ตรงนี้เราเรียกว่ากรด ดังนั้นส่วนที่เป็นไขมันคือส่วนที่เป็นสีเหลืองๆตรงนี้ที่เราเรียกว่าอะไรคะ hydrocarbon chain นะคะ ตรงนี้เนี่ยแหละรวมตัวกันแล้วเราเรียกว่ากรดไขมันนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตรงที่เป็นกรดไขมันนั้นเราจะแบ่งออกเป็น2กรุ๊ปใหญ่ๆ ก็คือกรุ๊ปแรกเราเรียกว่าอะไรคะกรดไขมันที่อิ่มตัว saturated fatty acid นะคะคำว่าอิ่มตัว คุณค้างจะบอกในห้องเสมอว่าคาร์บอนเป็นธาตุหมู่ 4 ดังนั้นคุณค้างจะเทียบว่าคาร์บอนคือผู้ชายศาสนาอิสลามเนาะอันนี้เรายกตัวอย่างให้เข้าใจชัดๆว่าศาสนาอิสลามนั้นสามารถแต่งงานมีภรรยาได้ทั้งหมด 4 คนสมมตินะคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาแต่งงานครบ 4 คนเนี่ยมันก็คือการอิ่มตัวไม่สามารถรับได้อีกต่อไป แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะเรามีการเกาะกันเพียงแค่ 3 แล้วมีมือเนี่ยพับเก็บไว้ ดังนั้นมือที่พับเก็บไว้นั้นมันก็มีโอกาสที่จะไปจับกับตัวอื่นได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจะเรียกไขมันที่มีมือเผื่อเหลือจับคนอื่นว่าเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวหรือเรียกว่า unsaturated fatty acid เติม un ข้างหน้าเป็น prefix แปลว่าไม่อิ่มตัว โอเคนะคะ fatty acid แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า saturated fatty acid ก็คืออิ่มตัวนะคะ กับไม่อิ่มตัวคือ unsaturated fatty acid ดูจากพันธะก็ได้ ถ้าเป็น ตัวที่เป็นไขมันนะคะ ไขมันที่เป็นอิ่มตัว ตรงนี้จะเป็น single bond ทั้งหมดเลยนะคะ พันธะเดี่ยว พันธะเดี่ยว ไม่สามารถที่จะไปเกาะอะไรใครได้อีก เพราะว่ากางแขนครบ 4 แขนแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวที่อิ่มตัวเนี่ย ถ้าเราพูดถึงการนำไปใช้จริงๆ มันคือไขมันที่สามารถแยกชั้นตัวที่เป็น liquid กับตัวที่เป็นอะไรคะ เป็น wax นะคะ oil กับ wax เนี่ยแยกตัวกันชัดเจนนะคะ โอกาสที่จะเกาะตัวและทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอันนี้จะมีอัตราส่วนสูงมากกว่า นะคะ ดังนั้นไขมันที่อิ่มตัวนั้น เราจะรู้จักกันดีก็คือจากเนยนะคะ จากไขมันสัตว์เยอะแยะมากมายส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกรดไขมันที่อิ่มตัว ส่วนกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนั้นนะคะ เราจะได้จากพืช แต่ก็จะมีพืชบางชนิดที่เป็นไขมันอิ่มตัว เช่น น้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมันปาล์มนะคะ ที่เป็นไขมันที่อิ่มตัวนะคะจำนวนคาร์บอนไม่ต้องไปจำนะคะจำนวนคาร์บอนเราไม่ได้แบบซีเรียสมาก แต่ให้เรายกตัวอย่างของกรดไขมันในธรรมชาติ หรือกรดไขมันที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ได้แค่นั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกไขมันที่อิ่มตัว ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแว็กซ์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของแข็งนะคะ ต่อไปค่ะ unsaturated fatty acid ก็คือไขมันที่ไม่อิ่มตัวหนูสังเกตเห็นอะไรลูก สีชมพูตรงนี้มันมีนะคะ double bond ก็คือพันธะคู่นะคะ ดังนั้นพันธะคู่ตัว C ตัวนี้กางแขนยังไม่ครบเลยนะคะ ยังสามารถที่จะกางแขนได้อีก เติมได้อย่างละตัวนะคะ ไฮโดรเจนได้อีกอย่างละตัว ดังนั้นเราสามารถเติมเข้าไปได้ การเติมนี้เราจะมีชื่อเรียกของปฏิกิริยาการเติมไฮโดรเจนเข้าไปในพันธะคู่นะคะ เดี๋ยว part 2เราก็จะมาทำความเข้าใจและมาทำความรู้จักกับการเติมสารเข้าไปในพันธะคู่นะคะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ กรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว เพราะคาร์บอนสามารถจะไปจับกับคนอื่นได้นะคะ เวลาที่เราบริโภคส่วนใหญ่นะเขาจะแนะนำให้บริโภคไขมันประเภทนี้ เพราะว่ามันไม่มีการอะไรคะ ไม่มีการแข็งตัวนะคะ มันก็ไม่มีการสะสมอยู่ในหลอดเลือดนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้จะเป็นตัวอย่างของกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวส่วนใหญ่จะได้จากพืชนะคะ พวกที่เป็นธัญพืชนะคะ แล้วก็จะเป็นแซลมอนบ้าง น้ำมันตับปลาบ้างนะ อันนี้จะเห็นได้ชัดเจน ดังนั้นไขมันถ้าในทางการแพทย์เราจะเคยได้ยินคำว่าอะไรคะ HDL และ LDL นะคะ HDL ก็คือ High Density Lipoprotein คำว่า Lipoprotein ก็คือส่วนที่เป็นอะไรคะ ส่วนที่เป็น อันนี้ <laughs> คุณควานจะวาดไม่เหมือนมากนะคะ ตรงนี้ก็คือตัวที่เป็นเยื่อหุ้มเซลล์เนาะ มันจะมีลักษณะการเรียงตัวของไขมัน ตรงนี้ที่เป็นแบบเขาเรียกว่า bilayer ตรงนี้คือไขมันเนาะ แล้วตัวที่เป็นกลมๆตรงนี้คือโปรตีน ดังนั้นคำว่าไลโพโปรตีนมาจากคำว่า lipo คือลิปิด คือไขมัน แล้วมีโปรตีนแทรกอยู่นะคะ มันก็จะถูกเอาไปใช้ในการสร้างโครงสร้างของเซลล์ ดังนั้นตัวที่เป็น high density หมายถึงมี high อะไรคะ ตัวที่เป็นไลโพโปรตีนเนี่ยอัดแน่นกันอยู่เยอะมาก สูงมาก เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ อันเนี้ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ต่อไปค่ะ อันนี้ LDL หลายคนโอ้โหอันนี้แหละที่หนูชอบนะคะ แต่ว่าตัวที่หนูชอบอะค่ะ มันไม่ได้ดีต่อร่างกายเราเลยนะคะ low density lipoprotein ก็คือ LDL ตัวนี้จะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่ามันเป็นไขมันส่วนใหญ่แล้วคือไขมันที่อิ่มตัวจากกระบวนการที่เราเรียกว่าการเติมไฮโดรเจนเข้าไปจากไม่อิ่มให้กลายเป็นอิ่มนะคะ หรือเราเรียกว่าไขมันทราน เดี๋ยวเราจะรู้จักคำว่าไขมันทรานได้เข้าใจมากขึ้นใน part ที่2นะคะ ซึ่งไขมันประเภทนี้ทำให้เกิดการสะสมของไขมันที่อยู่ในหลอดเลือดพวกคอเลสเตอรอลทั้งหลายทำให้เกิดโรคหลอดเลือดตีบ ความดันโลหิตสูง เส้นเลือดในสมองแตก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็คือในลักษณะที่เกิดนะคะ โรคอ้วนก็ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นสภาพร่างกายของแต่ละคนที่ต้องการไขมันนะคะ มันจะไม่เท่ากันแม้แต่ตัวเราเองในสภาพร่างกายที่ แตกต่างกัน ก็จะไม่ได้ต้องการไขมันที่เท่ากัน อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นเราไปอยู่เมืองนอกนะคะ มันหนาวมาก เราต้องการความอบอุ่น เราต้องการไขมัน ดังนั้นเราต้องเทไขมันเข้าไปเยอะๆ แต่พอมาอยู่บ้านเรา อ้าว ฉันปรับตัวไม่ได้ ฉันกินไขมันเหมือนเดิมจ้า แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็ทำให้น้ำหนักตัวเราเพิ่มมากขึ้น กลายเป็นโรคอ้วนนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน part ที่2ต่อเลยนะ ดังนั้นพอจบ part นี้เราต่อ part 2เลยลูกนะคะ